เออจักปีนะปีนี้
สิบแปด
สิบแปดปีเอาห้องละว่าสิบหกอืมนะโอ้โหปลาดุกก็มี
ปลาดุกปลาคอน้อยปลาปุ๊
ปลาขน้อยเนาะ
มีครบ
โอ้เราก็ได้คือกันได้นี่โอ้เฮ็ดลุยลุยสบายดีทุกคนเอามื้อนี้เฮาสิไปยามผู้สาวเลโง่นะทุกคนเด้อฝนหากระเซ้าตกแล้วนี่ทุกคนเอ้ยทางกับทางยะนี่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 ทางกันเลยนี่ <laughs> เอาดิเขากำลังเคี้ยวงามได้เขาดำหน้าแล้วแล้วบางคนบางคนก็มีท่านแล้วนี่อ้าวอุ้ยอ้าวอันนี้โคไม้นี่นี่โอ้ยจออ่อนซ่อนได้บ้านเฮาก็ได้นี่ก็ได้มันมันยังเขาสู้นะฝนมันงามแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวทางเนี้ยทุกคนเลย <laughs> นี่เอาเอาจะไปเชื่อ
หน้าถม
อ๋อไปนะทมโอ้ไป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 ฉัน
ไปลงก็โผไปลง
โอ้คักเนาะรถนี่เนาะ
แมน
ว่าออฟโรดคักนี่เนาะย่าเนาะ
แมนแล้ว
ว้าตัว
ยัน มันจำตำแหน่งบ้าน
<laughs> ลบจากตำแหน่งนี่บอสเฟอร์นะ
แมนอันนี้
<laughs> โอ้อาสั่นอาสั่นนี่
ทางนี้ก็ยาก
บ่บันไดบ่บันไดอ้าวอย่าไปเชื่อฮะอย่าไปเมือง
ไปเบิ่งสนิม
เออไปซะ
น่ะสนิมลงไปเบิ่งว่ามีเห่อบ่
<laughs>
อันนี้มีเห่อก็ไปทางโคอู้
ผมมีอยู่ที่ปอน้ำขึ้นนี่เนาะตัวจะตัวจะไปสองคน
ฝนตกคืนนี้ ไปสองคน ไปเป็นหมู่เพิ่นเพิ่นว่าอันขากล้องเพิ่นหักแล้วเพิ่นสร้างขากล้องไปเอาขากล้อง
อ๋อ
มีเห่ออยู่บ่
ฮะ
ปกตินะเขาอัน
ฮะ
มีเห่อคันคาประจำอยู่นี่วะ
เอ้า
เห่อประจำแล้วแบบเฮาอันไปเมืองกับเขาอันนั้นเด้
เมีย ตายคักๆให้เลยจะบานเนี่ย
เอออยู่พระนั่นที่นี่เห่อนะ
เออถ้าเอาเขาบอกเรือน้ำลายแท้ <laughs> ชิเลอร์ชาเพื่อชาอยู่นี่นะบอน้ำลายนี่นี่เพื่อจะพานั้นนะเพื่อจะพานั้นนะ
นี่นะ
อ๋อน้ำลายจะ <laughs> ไปได้ใช่ไหมนี้ <laughs> อ๋อโถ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 น้ำกำลังมาเลยสุดตัวไปกันสามคนบอ
บ่นี่จะไปหน้า
บ่ค่อยจะไปหน้า
ตัวจะไปหน้า
ไปดำหน้า
ไปไม่ใช่แล้วยมหน้านะ
ยัง
เทศอะไรสบานนี้ไปลอยความ
พอจะลอยน้ำไม่เป็น
อีเป็นเสียซื้อมันนอกมาหน้าแล้วนี่เชอะ
มันโดนมันน่าจะคือ
<laughs> เออไม่ได้ฝึกเลยน้ำโถบัดฉุกเฉินท่านเลยซะ
ลอยน้ำไม่เป็น
ว่าจะเป็นสีพายน้ำเขา
ฉุกเฉินตายตายยัง
ว่าจะเป็นสีพายน้ำเขาพัด
เออ เป็นจีพานักข่าวปีหน้าสิแล้วชาติแล้ว
เขาเว้าเพิ่นถามนะ
พี่ดา เฮ้อถ้าเฮ้อไหลแล้วเฮ้อมันน้ำคืนนี่เนี่ย
ฮะ เฮ้อไล่ไป
เฮ้อไหล น้ำลายแล้วก็เฮ้อไหล
แล้วซาดฉบับนี้เนาะ
แบบเขามีหัวผุดต้องแห้งนี่คืนนี้ยังเขามัดบางคนก็เที่ยวไปเที่ยวมานะเขามีมัด
เออ เขาเอ็ดล็อกอยู่แต่มันโน
มัดอยู่แต่มันมันน้ำมันขึ้นแห้งเมื่อวานนี้มันได้แห้งได้วานนี่เลย
นั่นแหละ
ปาโถ
ปะเมื่อไปทางบ้านบึง กลับคืน
กลับขึ้นไปไปใต้โคอู้
แต่โคอู้หาทางยากเขาว่ามันบึงนั่น
แต่โคอูจะทางหญ้า
ฮะ
ทางเนี้ยบนหัวโคพุ่น เออ ทางหญ้าไปทาง
โหโคฟ้าผมโหโคฟ้าพี่
ว่านี้ ไปหน้าเนี่ยบ่
เออ
เอ่อจะไปหน้าบันนี้เฮ็ดอะไรบันนี้กลับขึ้น
ค่อยก็กลับคืนค่อยก็ไปทางพุ้นแหละ
ยางแล้ว
หน้าอยู่ที่ไหนนะ
หน้าอยู่พระเซ่ผู้อยู่ผู้ ไกลหน้าอาจารย์จันทาอุ้ยน้ำนี่กำลังมาบุ้ยนะ
เอากำลังมานะเอาขึ้นไหวเลยนะ
เออน่ะมันขึ้นอยู่แบบวาบอยู่
อ๋อไปดูขึ้นน้ำคือคือคนหาเจอเลย <laughs> เนาะ กำลังมาอือนะเฮ็ดก็เพิ่มมาอีกมันเฮ็ด เพิ่มอ๋อไหวเลยเนาะ
ยกกันไปทางโคอูเถอะเอารถไปแล้ว
นั่นเนี่ยไป
ไปไปไปพร้อมเดียวนี่
ไปขึ้นจะห้ามบ่ดิ
สายที่แก
เพราะน้องๆเพิ่นสิไปนะเมืองอัสพร แต่ว่ามาฆ่าน้ำนี่ เขาก็เลยเอาไปทางโขโขมันต้องโค้งไปประมาณต้องสองสามกิโลนะเพื่อจะฮอดโขนะเพราะนานเฮือเนี่ย น้ำไหลไปแล้วเฮือก็ได้ <laughs> โอ้บาทนี่ อ่าคักคักบาทนี่เพื่อนแต่บาทนี่ น้ำมือกระดกระดอนี่ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอืม ชื่อปลานะ เออเติบ ฮะชื่อปลาตะปลาลอยลี ปลาเพื่อนนี่ ปลากดปลาเสริม ตึกจะลุ่งอันนี้นะ
เออ
โอ้ ปลา <laughs> มีเพื่อนอะไรอยู่ฮะนะ
หลายคนอยู่
ยังหลายคนอยู่โอ้ เอาบาทเลยเฮาสิไปเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งอีกก่อนทุกคนเลยเขาได้ปลาลายเอาซั่น อ่าโธ่เอา เดี๋ยวเฮาสิ ลงนี้นะ อันนี้มันขาเขาเจ้าอาณาเซอร์ในทรงหน้าแรงเด้เด้ ขาตัวนี้ใหญ่เด้ แต่ว่าขาอยู่แถวๆลาวใต้เนี่ยเขาจะเฮ็ดแบบเกิดแบบไซส์มินินะ <laughs> อันนี้ใหญ่แล้วนี่ สารเฮ็ดเป็นลายหั่นเด้ นี่ เสียเวลาหั่นปุ๊บ แล้วก็นีบนีบปุ๊บแล้วก็เอาไม้ใส่ นี่ อันนั้นมันล้านนะบ้านเขาเอิ้นมันล้าน ล้านหรือตุ้มนะ สลับดักเอาป่าในสง อันน่ะแบบเดือนสิบเอ็ดป่ามันสิหลายแต่ทรงนี้เขามีมั้ยมีค่อยเซอร์นะ อันน่ะตุ้มก็ได้ขาเขาเจ้าเอาขึ้นมาไว้ เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาในทรงเนี้ย น้ำมันมีมันมีเสถียรเด้ เขาเจ้าก็เอาขึ้นมาไว้ ในทรงเดือนสิบเอ็ดเนี่ยเขาเจ้าเอาลงอีเพราะน้ำมัน มันนิ่งในทรงนั้นนะ เดี๋ยวๆเขาเจ้ามีนะ บอกบอกชิเลอร์ชิเลอร์ปลานะชิเลอร์ ฮะ ชิเลอร์ปลานะซะ
ป้าพี่น้องมาหากันมาหามันอยู่อยู่นี่
เอาตัวหักกันมา เอาอันอันนี้อันเฮือหาพวกฉันนะจ๊ะปอบ้านเฮาหมดบ่นี่นะ
บ้านทางของเมิร์ด
อ๋อตัว อันจะลงโต๊ะนะ นี่ หาโมงลงอันพวกนี้ลงกันเดี๋ยวพวกนี้แหละเรียกทำเลไปดีป่ะ เฮ้ ทำเลไปดีป่ะ
มองนี่มันดีทื่อน้ำไม่ไหล
น้ำมีไรเออน้ำมีเวิร์น อ๋ออันนั้นทำเลดีเนาะ ได้ป่ะ
เอาได้ปลาใหญ่แล้ว
ได้ เออนั่นแหละป่ะ ปูพูดอี ปู
พ่อบ้านพ่อแม่
เออ เฮ็ด ลุ้นปุ๊บปู อ่ะกุย แล้วซาด เน่อันนั้นอีกบ่นี่ หาทำเลเฮ้แม่บ่ เออหาทำเลเลย มันต้องมีทำเล เอาชิเลซะ ปอโต เออ นี่ถือบ่อ๋อนี่นี่ถือเลย ปลาเพอ ปลาคอ ปลาคอน้อยซ้ำซ้ำลูกคอกลูกเขตบ่ เออไรเติบ
เลยเด้อ
ไรเติบตัวหนึ่ง
ใหญ่เติบ
เอาคุยมือเลย เชื่อ ฮะ
จักของเพิ่นนี่ของเขาผู้
ได้แล้ว
ก็ยังเขา
ได้ได้จากตัวแล้วตัวนะหัก
ได้สองตัว
หักกระมานี่
มาของเติบแล้ว
เอาเชื่อเจ้านะเชื่อ เยี่ยมแน่ เอามาอ้างกันดูโอ้ได้เติบเนาะอ๋อตัว โอ้ลุกโอ้โอ้โอ้
ตกตะลุกจะได้
โอ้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 ฮะมีแต่ลุกบนนี้นะ
ตกตะลุก มาเอาทางพี่
โอ้โหจะลุกเลย
นี่ตะลุกนะ
เมย
การอะไร
เมยปีน เด้ โอ้ได้หลายเนาะ
เดี๋ยวมาแต่เช้านี่
เออมันแต่เช้านี้
อืม
เออ ได้หลายเลย ปลาซิวมันบ่
เออมาสิว่าว่า
ปลาซิวปลากระเดิด
ว่ากัน
ปลาใหญ่ก็มีบ่
การกินหญ้าแต่น้อง
ปลากระใหญ่ตัวนึง
กินหญ้าไปเลย
อ๋ออันนั้นอี ปลาจะคือเฮาตัวเลยเนาะเฮาอ่อนดังเลยเด้นี่เนาะ
อายุเขานั้นยังเขาถืออยู่ไหน
เออจะโคตรนี่นะพุ้นสอง
พานาโช
สองห้าพุ้นสอง
อืม
นี่อีปลาโทเอาอันเข้าไปยังได้ยังได้ใช่รูปนั้นนะ
น่าเขาอยู่พานาเขาขี้เข้าไป
เฮ้ยชิได้คือคือว่าเฮ้อไปแล้ว
เขา
ฮะ
เขาไปทางผู้ เขาไปหน้าลงมาตึกงานนะพานั้นเราได้ดูนะ
เออ ได้บ่ได้บ่ โอ้ได้ทำได้ดีเนาะตัวเนาะ โอ้ค้ำเลยมือนี้เนาะ
ค้ำแล้ว
ชิได้เออตัวนั้นมึงเนาะฮะมึงนะอ้างเลย เออฮะแม่นว่าของปีนี้แล้ววะ
ของเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้นี่เออกี้นี่เอาปลาเพิ่นนะไปในค่ำบ่
อันนี้ข้าม
เออดิโอ้พอได้ปิ้งกันเนาะ ฮะพอได้มาฮะลุ ฮะ
แต่ได้รู้แต่ได้ผู
อ๋อเออ
อันนั้นนี่นะ
เอาเอาสิ ฮะถือบ่ โอ้เอาไปถือไป โอ้ เอาได้ปลาได้ปลาชิวตัวนึงบ่รอดซ้ำ เออตัวอยู่บ้านนี่
อยู่บ้านใหญ่
เฮาเห็นทั้งเลย
อ้อแล้ว
ห้องอองเลย
มห้า
เฮ้ยเห็นสูงกว่าเฮาอยู่ซะ เฮามสอง เออจักปีแล้วปีนี้
สิบแปด
สิบแปดปีเอาเฮาละว่าสิบหก
สิบแปดปีแล้ว
เออ เฮาละว่าสิบหกปีใช่ดอก นั่นเท่าเนาะ เออเอาเอาสัน <laughs> เอาพ่อโพแล้วตึกซื้อต้องเป็นแล้ว <laughs>
ว่าเขาเหิงเท่านี้เท่ากัน
เอ็ด เด้
ไปละ
อ๋อเด้ได้สองโต ตื้มกัน บ่อันถือมีถือก็อยู่โจเนาะ
โยมัก
ประเดี๋ยวมีน้ำเมื่อย่อ
มักตื้อ
เออ
มีน้ำเพื่อตึกเลยอยู่แล้ว
เนาะ
มีน้ำละเมอ
เออเอา
ของมันน้ำเชลายอยู่จะมา
เดี๋ยวเขาสิไปพระพุทธนะไปทางเลยเนาะ
ไปโคพุ่นล่ะ
บ่ไปหาโต
เอาไปหายัก
อ๋อไปนี่ พระเจ้าไปนี่ เด้ ปาโต เพื่อนยากก็ดอกนี่เอ้ย โอ้ยเอ้ย เอา ฮึบ โอ้ยช่วยๆมาเลยชิเล พี่เล็กนี่ ปาโต
เกือบแล้ว
เกือบอันนี้ อันนี้ได้ใช่
กันน้ำไหลได้
มันคล้อง
โอ้น้ำกำลังมาจำเนาะ ปาได้อยู่ได้ เบิ้ง
ป้าเกิบกันน้ำไหลได้ไหม
ตีแล้ว
ขอขออนุญาตขออนุญาต คำนั้นไปในห้องก็ไปโทษแล้วนี่ โอ้ดีนะมีแต่ปลาเข่งน้อยนะ อืมนะ โอ้โห เป็นตะมกอะไรเนาะ อืม ป้าเพิ่นนี่นะ
จากฝา
เออเพิ่นมีแต่ตึกเด้ปลาแล้วเด้ ปลาซิว เพิ่นได้ตัวนึงเนาะ โอ้ เอา เก็บห้าเก็บสิบเนาะมาแล้วกันเนาะ
อืม
เออ
แล้วแต่มันทุกนะ
เอาตัวได้ใช้ได้บ่
ได้มาก็มา
หากมา นี่อีกตัว อันนี้ ได้ห้าตัว เออเอาโอ้ตัวได้หลายเนาะ
พูดได้หลายพระนั่นคือ
ได้หลายเนาะตัวตัวเนาะ เฮ็ด นี่ นี่ได้เลยนี่ โอ้
เอาตัวนี้ก่อนตัวนั้นแล้วก่อนก่อน
อ๋ออ๋อสองตัว นี่ อ้าว
ตัวอยู่ไหนอ่ะ
เออ เรียบร้อยบ่ได้เฮาจะไปหาพระวุ้นบ่ได้เขาได้หลายได้บ่ก่อนนะโอ
เขาได้หลายแล้วเขาตึกแต่เช้านี่
้ ทำเลน้ำเวิร์ดเนาะมันยังอยู่เนาะ ป่ามานี่ปึ๊บนี่มานี่นี่มันก็เวิร์ดมานี่
น้ำลายไปเลย
ดิ มันนี่คือกันได้เขาเลอะทีจะเป็นได้เออ เอา เอา เอาเบิ่งพี่ก่อนบัดนี้ เสลอซะ เสลอป่านะอ้างดูฮะ ฮะ ได้เติบ
อ้างคนป่าได้ตายอะไร
อ่ะเออหลายเติบเนาะโอ้นี่นะ ป่าเนี่ยมันไปซี่อยู่เท่าไหร่เนาะ อือหือ ปลาดุกก็มี
ปลาดุกปลาคอน้อยปลาปุ๊
ปลาขน้อยเนาะ
มีครบหมดป่า
อันตึกจะโมงหาจะโมงไงนะ ฮะ
ตึกกันเลยว่าหกโมงนี่บ่
หกโมงเช้านะ
เดี๋ยว พอจะอาถึงน้ำวัดผัดน้ำหลายยาก้
โอ โถ อืมทึกบนนี้เนาะ
มันอย่าถือล่ะ
อย่าทึกแล้วน้ำกำลังมาแมันบ่นี่
น้ำเสียใช่มั้ยน้ำโหยใช่มันยืงน้ำโหยยืง
อ๋ออันนี้บัดนี้น้ำเสียยึงน้ำห้อย
น้ำโหยนะยืงแล้วน้ำเสียมาไหลมาจ้ะ
ปีเลยชูนั่นนะ อันนั้นนะ
สิเด้อซะของเจ้านะซะ
เขาพี่ได้
เจ้าเจ้าน้ำมาเหิงแล้วบ่ นะโอ้เราก็ได้คือกันได้นี่ โอ้เอา ความมวนซืนเนาะ ได้ไม่ได้ก็อยู่ค้ำบ่
ใจมากกว่าได้ไม่ได้กระตึกนี่ล่ะ
ได้แล้วดิเจ้าก็ได้แล้วได้แล้ว เอาเฮ็ดย่อบัดนี้
งอเยี่ยวเฮ
ย่อทด <laughs> เอาหย่อได้บาทนี่นะ โอ
โยกมาได้เธอโยโหนี่ชื่อออกมาแล้ว
้ มันออกมาแล้วว้าดอ
จำในช่วงเช้านี่นะชู
เออ เอา ความหมุนพลเริ่มมาก้อนก็ได้ก้อนได้ปลาหลายถ้าพลเริ่มมาหลังกะปลากะพอจะได้ตามที่อัน อันเพิ่นมาก้อนมาหลังอ่ะละ <laughs> ไปขับพารีต่อบัดนี้ สิเลยเนาะ แม่มันเนาะเหินเถียงนี่เนาะ สิเลยเนาะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนปอ ตอนนี้เรามีนัดกับน้องน้องเบอร์นะ จากเราอยู่สิเลยดอก หาแล้วก่อน สะกดห้อยตามห้อยโง่นี่แหละ แสดงว่าเราโง่ไปเลี้ยงเราเราพันพันนี้โง่แล้วกันนี่เห็นห้อยแล้วนี่ เห็นห้อยโง่ นี่ แม่นบ่ นี่ นี่ โอ้โห ว้าว เบิ่งห้อยโง่แล้วนะ อืมอืมอืม งัวยาน งัวยาน อ่าสาวเลยโง่
ดีจะมีห้อง
บ่ตัว ตัวไปห้อง อันนี้อันนี้โง่มันบ่
อะ
โอ้ โง่ตัวจักตัว เอ้า
มีเพลสิเต้า
พอดี บ่ได้กินแกงเฮ็ดบ่ ฮะ
แกงเฮ็ดบ่
เออ
กินทุกวันออกไปดำหน้า
มื้อ มื้อนี้ได้ซะ
ไม่ได้เสียไม่ได้ไปมา
อ่าสาวเลี้ยงโง่ มาเลี้ยงผู้เดียว
อืม
เอา
มาเล่นที่ดู
เอาแม่ได้ซะ
แม่ไม่ได้มากไม่ได้วันศิล
อ๋อมื้อนี้มันสิ้น
อืม
ตัวโง่จักตัวว่าสิบเก้าตัว
เศร้า
โอ้วันนี้แต่งงานตัวในลงโง่จักตัว
อ้าจะเพิ่นละเอาเนาะ
หืม
จะเพิ่นละเอา
ป้าโธ่ เดี๋ยวจะพูดแล้วเอา เออ เลี้ยงงูคู่มือบ่
บ่ ไปดำหน้าช้อยเขา
อ๋ออันนั้นมันทางขึ้น
แต่ก็ ทางขึ้น
เฮาเข้ามากันนี่เฮาสะกดรอยห้อยงูตัวเด้ เออ อันนั้นคือคือมีไส้อันอันนั้นเข้าซะ
มีได้แบบมินิพุมันแต่ละปีมีแต่ปล่อยไว้
ปล่อยแบบนี้
ปล่อยอยู่แล้ว
บัดนี้เนื้อที่หน้านี่จักเฮกตาร์
จักแล้วมี
มีมีได้นับ
มี มีนะ
เออบัดในผู้ไปกรุงเทพนะซื้อน้องบ่หรือเอ้ยนะ
เลย
เอ้ยแต่คือกันนี่ แม่นบ่
อืม
ป้าตัว ฝาแฝดเนาะ แม่นบ่
อืม
อืม อ่าโธ่โอ้ยฮึบ ฮึบเอ้ย อู้ ว้ายเขาว่าสิจอดเพราะจะได้เขาตาตั้ง โง่ประเทศก่อน <laughs> เออ
จัดกับห้องจะได้กินเห็ดดี
ดีนบ่
เยอะ
บัดนี้เนี่ยปิดไว้บัดนี้เนาะ
เยอะปิดไว้
อ๋อบัดนี้เอามาเลยบ่เลยบ่ได้ได
เอามาเลยมันจะค้ำให้ได้เหรอ
ฮะ
เอามาเอามาไว้อยู่พระเนี่ยมามันถึงเพิ่ม
อ๋อเป็นกินเฟิง
อืม
อ๋อมื้อเช้าละปล่อยจักโมง
เก้า
อืมเฮ็ดแบบนี้เนาะยามมันอ้อเนาะ เออโอ้ เออเนี่ยคักแล้วบัดนี้
หักเลย
โอ้สาวเลี้ยงโง่เนาะ บัดนี้โง่มันจื้อเจ้าของเนาะเห็นบ่เวลาคนแปลกหน้ามันปุ๊บมันสิเบิ่งเห็นบ่
เออมันแลน
มันเบิ่งเลย
มันแลนดีเด้
มันว่าโอ้มันนี่แม่นเจ้าของกูตัวนี่เนาะ อืมมีเวลาเนาะอันนี้เฮ็ดยังนี่ตัวนี้
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดตัว
ฮะ
เฮ็ดน้ำมองไว้เฮ็ดไปเลยนี่
เฮ็ดนางโง่ติ
อืมเฮ็ดนางงูมันก็เลยเอ้ยมันมันสีอ้ออัน
เออ เฮ็ดน้ำมองมีคือเห็นต้นมาอันนั้นสีดา
อืม
สีดาสีดานะ
สิลาได้ได้
ท่านใหญ่ เออ ป้าโง่บ่มีเข้าจักโตเนาะ อันนี้คือป้อยเริ่มเป็นบ่นี้
ปล่อยเลย
อืม มันยานเนาะ ป้าตัวไม่ดู โอ้ยไม่ดูนี่ไม่ดูราคาแพงนี่ เพื่อเป็นเคยเฮิรนนี่รวย อืม
ลอยไม่ดูใหญ่
อืมนี่ บัด นี่บัดอีอีปีเกินสิบปีนะ ไม่ดูนี่จะขายได้เด้ มันใหญ่ แล้วก็โบกกับงัวแน่เด้ เออวันนี้หญ้าเดินนี่มีเพียงพ่อเนาะเฮิงโง่กินเนาะ
มันนั้นเลยแบบมันขังอยู่นี่มันแบบ
วันนี้ต้นไม่ดูนี่จักต้นคิดว่า นี่ เห็นพวกนี้หลายนี่คือต้นไม่ดูทุกคนนี่ไม้ราคาแพงติดอันดับสองนะอันดับสองอันดับสามชาติเลิกจะไม่ไม่ไม่พยุงนะ ไม้ทำอิฐมันไม้ไปดูลาย ตัวที่หนึ่งที่ราคาแพง สองไม่ไม่ดูไม่เออไม่ไม่ขยุงไม่ไม่ประดงหรือไม่ชิงชัน สามสี่ได้มันไหมนี่ราคาแพงนี่ นี่หลายต้นนะนี่ หลายหลายได้ถามน้องกันว่ามีหูจักว่าจักหลายมีหูจักว่าใจตา หน้าเป็นกว้างได้ เพื่อเรามาเป็นเคยในหมอเลยได้ <laughs> อันนี้คือรีสอร์ท แม่นบ่ รีสอร์ทชนโตได้นี่ เนาะ เด้บนนอกบนาเฮานะ มันจะวิวดีบ่ได้นะนี่นี่นี่ หนัง นี่เอาปลาขึ้นมาปุ๊บนี่เอาปลาขึ้นมาปุ๊บ เฮาก็ย่างคานี้แล้วนี่ เออเพื่อจะเอาเหล้าเอาเบมากัดโอคักแล้วนี่ เกอเกอปลาให้เบิ่งแน่ เกอดู โอ้ลองลองมึงแล้วเนาะ วันนี้โหอาหารมันนะมีจำเป็นต้องอัน เลิศรูได้โหอาหารมันนะบ่ต้องซื้อ เออเด้เบิ่มมันนี่ก็เออบ่เป็นหยังเนาะ
ตกน้ำ
เด้เด้เด้นี่นี่ผมมันเป็ดเด้เฮามาเอาตามปลาเล่านะ เฮ็ดปลามันก็มาได้มาดิ ฝนตกแล้วมันมีมาบ่
อืม
เห็นมันก็มาเอาสะลงบ่นี่ สะลงสะลงเด้ เออเด้ อ่ามาแล้ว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 นี่นี่ เออ อันซ้ำพอปิ้งแล้วบ่ซ้ำนี้
อืมก็ง่ายจุด
พอพอปิ้งเนาะ
พอปิ้ง
พอปิ้งเลยดิเอาลงให้หมดได้จะได้มันคุ้มไหมนี่ หักเลย เออเนาะ มันมันมีดีบัดนี้เนาะกันอยู่บ้านเฮาเนาะ บัดนี้เคยไปกรุงเทพบ่คือว่า
ไป
ไปอยู่แถวเลอ
แถวลาดอินทานั่น
รามอินทรา พหลโยธิน บรรยากาศดีดีว่ะ เฮาก็นั่งเบิ่งน้ำนั่งเบิ่งป่า <laughs>
ว้า
เอา
เฮาถึง
เอา มันคือเฮาได้นะนะ ก็เฮาได้ก็ดีอ่ะ ปอ
มันเหยียบ
เอา โอ้เอา เอา เอา เอา
ผมพอ
เอาเอา เฮ้ยเอา เอาเอาอ๋อ เฮ้ยมันยานเฮา มันยานเฮาได้ซะเกิดซั่นเฮาเมื่อก่อนซะ เด้อเมื่อก่อนเด้อ โง่ยานแล้วนี่ โอ้ย โง่แลนทำไม สัตว์มันมีเคยเห็นเด้ เอาเมื่อก่อนเมื่อก่อน ฮะเอาทุกคนเลย เอาไว้ซ้ำนี้นะ มาหาน้องเพิ่น เพิ่นเลี้ยงโง่ ก็เลยแวะมานี่เด้อ โอ้ น้ำลายนี่ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืมเฮ้ย อืม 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 อุ้ย โอ้ โอ้ย โอ้โห โอ้โหเฮ็ดลุย ลุย ลุย อุ้ย อุ้ย ตอนนี้เฮากำลังไปหาน้องพุทธนะเป็นดาว ติ๊กต็อก ของบ้านเฮานะ อ่ะเฮากำลังไปเส้นทางกันย่าย่าทุกคนเลยโอ้ ว้าวใส่น้อ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ใส่หมอเด้ โอ้ นี่
ถึงข้อชีช่องผมลากไซแต่มีเคยนอกใจเพื่อได้
โง่นะนี่เออวันนี้วันลง ติ๊กต็อก นะเอ
<laughs> โดย
อเอามาหาเพิ่นนะเห็นเพิ่นผู้ยักษ์มาถึงแล้วแต่ว่าหนังหนังไม้ล่องบ่ากองไม้ล่องนี่เขาจะเอาเพิ่นไปไปแสดงอยู่แต่ว่าโค้งหาแต่หัวหน้าเธอค่าเฮ็ดเฮิรนก็เลยย้ายไปปีหน้าอีกหั่นนะโอ้ยจังว่าเอานั่นเลยกะ <laughs> เอาวิดีโอพักไว้ชนี้ก่อนทุกคนเลยมาหาน้องเพิ่นเลยกะคุยหานี้ก่อนมือมือเสาร์นี่มีเพื่อหลายเลยเขาเลาะบ้านเลาะอันน่ะถ่ายหาทางนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งเพราะเฮาก้อนไปป้าได้มื้อนี้กิจกรรมมีหลายเพราะว่าฝนตกทุกคนเลยเฮาพบกันพุ่นละอยู่ป่า